โอ้ถึงนออ่อนก็ได้
หน่อไม้ อึ๊บ เจื้อ หนึ่ง สอง สาม อึ๊บสี่
ของอีเลยที่ต้องมันไม่น้อยๆ สองสอบเนาะ
หมดหลายก่อน จ้านี่เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะปักมือ มาขอสิซับ นั่น
เข้ามาก็หอบเอาหอบเอาเลยเนาะ
แม่น
เอากอเล็กแห้งบานครับพี่น้อง
โอ้มันมีโนมันได้กำลังเกิดนี่ ขุดเลิกดอก อย่ามันถือโต๊ะโนมันกำลังเกิดใหม่ จ้า สวัสดีค่ะมื้อนี้สมุยก็มาป่าหน่อไม้ไร่คือเก่าพี่น้องมึงแน่ <laughs> เห็นผ่านตาบ่ได้ หักเอาแบบรัวๆเลย กอเดียว
สิบกว่าหน่อ
แมน
คือเก่าเนาะ
จ้า
ไปลุยมาฮอดแล้วก็ได้
ไป
ทั้งซับทั้งหักคือเก่ามื้อนี้ ขุดให้เบิ่งจังหน่อก่อน เห็นมันงาม สุดสวย
จ้าพี่น้องหน่อไม้หลาย แต่แบบหัก นี่ จ้า
งาม
หน่อไม้ลายเขียว
อะไร ลายเขียวนะครับ
ขุดเอาตื้นพี่น้องนี่ เจ้า ก็สามหน่อตัวนี้ เอาเลยนะ หนึ่ง สอง สาม อึ๊บสี่ จ้าพี่น้องแบบฮักเลยรัวๆ อืมแบบฮัก
ทั้งหักทั้งขุด สวยครับ
แวบ อืม อ๋อ คือมันอ่อนจังเลย จ้า เอาละ จ้า มึงเนี่ย หนอบักไง
อ่าเนี่ยอ่อนๆเลย
หน่อนางดิ้นตัวใหญ่
เอานี้กัน ลองขุดมึง ขุดบ่ได้หวังว่าสิเบาเลยได้
โอ้มันงามอยู่
อืออือ อือ บ่นี่ เนาะ
อืม
ได้บ่ตัวนี้
ได้ ตัว
อือ
อืม นี่พี่น้อง สองหน่อพอมางามจ้า
ขุดขุดขุดหน่อยหน่อย
เฮ้ยถึงหน่อตัวหนึ่งมัน
ก่อนี้อวบ
โอ้ย พี่น้องหน่อกอเดียว พี่น้อง นี่ก็ หมด จ้า อือหือพี่น้อง
สูงอีกนั่นละ สวยครับ
จ้าสองหน่อ
อือ
เสียง ฟัง จ้า รัวๆ จ้าบางเนี่ยสมุยเอาโกเดียวนี่ <coughs> เอาแบบรัวๆเลย ซ่อมซ่อม อือหือหน่อนี่ใหญ่ครับ ก็มีแต่หน่อ หน่อแบบพอดีพอดีงามๆเลย พอดีอัดถุงสวยๆเนาะ นี่เลยจ้าพี่น้อง สมุนไพรหน่อไม้มีแต่หน่องาม นี่นี่นี่ นี่จ้าสวยๆ อืม สอง สาม สี่ นี่ ห้า หน่อ สวยเลย มันก็ยาวๆแล้วก็หน่อคำแสนคำแสนนี่พอดี
อืม
อ้าวนี่คือหน่อใหญ่
อืม ซับ ซับก็ได้
ซับกระหลายฮักกระหลายพี่น้องเบิ่งในหน่อไม้แต่ละก้อนนะจ้า อือหือ หอมมาก จ้า นี่
อ่อนใช่ป่ะ
สามหน่อถือขอมันเด้ หมด อืมมาเสียม มาเลยนอน นอนบักเลย
ได้บ่ล่ะ อืออ่อนๆว้า
อืม
เนาะ
แน่นอน
งาม
ข้างในสองสามหน่อ จ้าสวยๆเลย
อืม
แต่ละหน่อมันจะบึกบึก
อืม
ได้แล้ว อืม
อืม
โอ้ หน่อจงไว้มันใหญ่ จ้า สวยๆเลย อื้อหือ พี่น้องแต่ละหน่อ แบบนี้เลยจ้า หน่อเริ่มเริ่มเลย นี่จ้าสวยๆ อื้อหือพี่น้องหน่อไม้นะ จะอ่อนเด้ นี่แม่
โอ้ถึกหนออ่อนก็ได้ โอ้ย ไอ้ต้นนี้ อืม ไปบ่ มันได้เอาเลยใช่ไหม ผลงานของวันนี้ คือเก่า ของเอเลยคือเก่า มันไม่น้อยๆ สองสอบเนาะ ของท่วมหัว คือเก่าครับพี่น้องคือเก่า เอาปอก มืองิกมืองอพุ่นละบัดนี้ เสียงดังฟังชัด
หน่อใหญ่ๆเน่าเกือบสองสามหน่อ
ลุงกินบ่
อืม
ไอ้นอกเปลือกเหลืองๆก็คือน่างามเนาะโอ้ย
หน่อบักใหญ่เลย
โน่โน่โน่อีกเสร็จแล้วก็จะประมาณนี้ เรียบร้อยครับมื้อนี้ส่วนตัวนั้นเอาไว้ต้มครับสวยสดงดงามคือเก่าเอาผลงามครับผลงามมันๆ